สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Zero Day ค่ะ
ซี
ซีณจิรารัตนศิริวิไลค่ะ
เก่งวุฒิพงษ์ชาติอนุรักษ์นะครับ ก็วันนี้ท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะครับ อาจจะแปลกใจว่าน้องหลินหายไปไหนนะครับ ก็วันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนนะครับ รายการ Zero Day ของเรานะครับเป็นรายการที่จะบอกกล่าวเตือนภัยเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีที่ท่านจะไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ วันนี้น้องซีมีข่าวอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะกับช่วง Scanning นะคะของ C ค่ะ วันนี้ C ก็มี สาม ข่าวแซ่บๆนะคะ เกี่ยวกับ ไอ ที Security เช่นเคยค่ะ ซึ่งข่าวแรกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ Cross Platform Trojan นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ Google Chrome แล้วก็ Android Malware ด้วยค่ะ นั่นแน่นะคะ หลายคนก็คงสงสัยแล้วนะคะว่าข่าววันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะคะ งั้นเราไปชมไฮไลท์กันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เก่งกับข่าวที่ซีนำมาวันนี้แซ่บไหมเอ่ย
ครับโหแต่ละเรื่องนี้เป็นภัยใกล้ตัวเกินกว่าที่พี่คิดอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าน้องซีมีอะไรมาฝากกันบ้าง
ค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเราไปชมช่วง Scanning ดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Scanning นะคะ ช่วงที่ C นะคะจะนำเสนอนะคะ ข่าวเกี่ยวกับ ไอ ที Security นะคะ ให้ท่านได้รับรู้ก่อนใครเลยค่ะ ซึ่งข่าวแรกนะคะที่ C นำมาในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับ Trojan ตัวหนึ่งนะคะ Trojan เนี่ยมันเป็น Malware นะคะสำหรับขโมยข้อมูลนะคะในเครื่องของผู้ใช้ค่ะ ซึ่งความสามารถพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ย โทรจันตัวนี้เนี่ยมันสามารถรันข้ามระบบปฏิบัติการได้เลยนะคะ ซึ่งรันข้ามระบบได้ทั้ง Linux นะคะ แล้วก็ Mac โอ เอส นะคะ ซึ่งโทรจันตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบนะคะมาเพื่อขโมยรหัสต่างๆ ที่ถูกเก็บไว้ในเครื่องของเหยื่อนะคะ ทั้งในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เช่น Firefox Google Chrome นะคะ รวมทั้งแอปพลิเคชันบางตัวนะคะ เช่น Thunderbird ค่ะ ซึ่ง Thunderbird เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับเช็คอีเมลนะคะ คล้ายๆกับ Outlook ค่ะ เรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยภัยทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มใกล้ตัวเราขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้เป็น Mac นะคะ หรือจะใช้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ก็ตามนะคะ เราคงต้องระวังตัวกันมากขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับข่าวถัดมานะคะ เป็นข่าวของ Google Chrome ค่ะ ซึ่ง Google เนี่ยได้เปิดตัวนะคะ Google Chrome เวอร์ชันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ซึ่งนอกจากจะปรับปรุงพัฒนาฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยก็ยังจะได้รับความปลอดภัยนะคะในการใช้งานนะคะมากขึ้นถึง สี่สิบ จุดทีเดียวค่ะ โดยการค้นพบช่องโหว่ สี่สิบ จุดนี้นะคะ เกิดจากการที่ Google ค่ะได้สร้างแคมเปญหนึ่งขึ้นมาค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยจัดขึ้นมานะคะ โดยที่มีกิมมิคของแคมเปญโดยการที่ว่าผู้ใดนะคะสามารถค้นพบช่องโหว่นะคะของ Google Chrome ได้นะคะ ก็จะมีรางวัลเป็นค่าตอบแทนนะคะ ตามความรุนแรงของช่องโหว่นั้นๆค่ะ ซึ่งโดยรางวัลที่ Google ได้จ่ายให้แก่ผู้ค้นพบช่องโหว่ในครั้งนี้นะคะ รวมกันมากถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะ หรือราวๆ เก้าแสน บาททีเดียวเลยค่ะ ก็นับได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้บริโภคนะคะที่ใช้ Google Chrome อยู่แล้วนะคะ รับรองได้ว่า Google เนี่ยได้ใส่ใจถึงปัญหาความปลอดภัยนะคะ ให้กับผู้ใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายที่ซีเอามาในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวของ Malware นะคะบน Android ค่ะ ที่ชื่อ Place Rider นะคะ ซึ่งเป็น Malware ที่สร้างโดยทีมจากมหาวิทยาลัยอินเดียนานะคะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยสร้างมานะคะเพื่อเป็นแบบฝึกหัดด้านวิชาการเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ามันกลับถูกเผยแพร่นะคะ การใช้งานอย่างไม่ได้ตั้งใจค่ะ หลักการของเจ้า Place Rider เนี่ยนะคะ ก็คือการใช้งานบนกล้องนะคะ แล้วก็ accelerometers นะคะ แล้วก็ gyroscope นะคะ บนมือถือสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันคือเซ็นเซอร์วัดทิศทางของมือถือค่ะ เช่นเวลาเราเล่นเนี่ยเวลาพลิกกลับหน้าจออย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเป็นแนวนอนแนวตั้งนะคะ ไอ้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งเพื่อการสร้างนะคะห้องหรือสถานที่ของเหยื่อขึ้นมาค่ะ โดยที่ว่าไอ้เจ้าตัว Malware เนี่ยจะทำการถ่ายภาพอย่างสุ่มๆนะคะ โดยการผ่านกล้องมือถือค่ะ โดยการปิดเสียงชัตเตอร์ด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้เหยื่อเนี่ยหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ทราบนะคะว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูก hack ข้อมูลบางอย่างอยู่ค่ะ ซึ่งเมื่อถ่ายรูปแล้วนะคะ ไอ้เจ้ารูปพวกนี้เนี่ยก็จะประมวลผลนะคะขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์นะคะส่วนกลางค่ะ ซึ่งเมื่อประมวลผลออกมาแล้วนะคะ ก็จะเหมือนกับทำออกมาเป็นรูปแบบสามมิติจำลองขึ้นมาค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจังหวะที่กล้องเนี่ยถ่ายรูปนะคะ แล้วติดอย่างข้อมูลบัตรเครดิตของเราไปนะคะ หรือว่ารหัสผ่าน password อะไรบางอย่างไปได้เนี่ย เราเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าตกอยู่ในอันตรายทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าข่าวที่วันนี้ซีนำมานะคะ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะสำหรับเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ เวลาเราจะใช้อินเทอร์เน็ตเอ่ยนะคะสมาร์ทโฟนเอ่ยค่ะ ส่วนเรื่องที่ดีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะสำหรับพวกเรานะคะ เราจะได้ใช้ชีวิตนะคะบนโลกออนไลน์ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเราไปพบกับช่วง Security Forecast นะคะ ซึ่งเป็นช่วงใหม่ล่าสุดของรายการเราเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้นะคะจะมาอัปเดตสถานการณ์นะคะ การถูกเจาะระบบต่างๆนะคะ ในประเทศไทยกันค่ะ
ขอบคุณน้องซีมากนะครับสำหรับข่าวสารที่นำมาบอกเล่าให้ทราบกันฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงใหม่นะครับสำหรับช่วง Security Forecast นะครับช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะสรุปสถิติการถูกโจมตีของเว็บต่างๆในประเทศไทยนะครับ ก็จะมาดูกันเลยนะครับ ที่เห็นบนจอนี้นะครับสถิติ เริ่มกันที่ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีผลการถูกโจมตีที่ประมาณ สามสิบแปด เว็บไซต์นะครับในเดือนถัดมาสิงหาคมเนี่ยยอดการโจมตีเพิ่มขึ้นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เว็บไซต์นะครับแล้วก็เดือนกันยายนมีผลการโจมตีอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เว็บไซต์นะครับก็ลดลงนิดนึงนะครับถัดมาจะเป็นหน่วยงาน ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีการถูกโจมตีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ เว็บไซต์นะครับแล้วก็เดือนสิงหาคม ลดต่ำลงเหลือที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เว็บไซต์แล้วก็เดือนกันยายนพุ่งสูงขึ้นมาอีกนะครับ สองร้อยยี่สิบสาม เว็บไซต์นะครับถัดมาก็จะเป็น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับซึ่ง ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมียอดการถูกโจมตีเพียงแค่หนึ่งเว็บนะครับในเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า เว็บไซต์แล้วก็ เดือนกันยายนลดลงอยู่ที่ หก เว็บไซต์นะครับ ส่วน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับก็มียอดการถูกโจมตีของเดือนกรกฎาคมที่ แปด เว็บไซต์นะครับ แล้วก็มียอดการถูกโจมตีในเดือนสิงหาคมนะครับอยู่ที่ สิบสอง เว็บไซต์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเดือนกันยายนลดลงมาเหลือที่ เก้า เว็บไซต์นะครับ สุดท้ายเลยก็คือ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อของไทยเลยก็ มียอดการโจมตีของเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ถัดมาอยู่ที่ ยี่สิบสาม เว็บไซต์ แล้วก็ ยี่สิบแปด เว็บไซต์ตามลำดับนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยประเทศไทยเราถูกโจมตีเนี่ยไม่เว้นเลยนะครับจำนวน มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้มีจุดหนึ่งที่อยากจะบอกเล่าให้ทราบกันนะครับมีเว็บไซต์ที่สำคัญสำคัญในประเทศไทยนะครับออยู่ประมาณ เจ็ด หน่วยงานนะครับหน่วยงานแรกก็คือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับที่ชื่ออาจจะคล้ายๆกับ สนามบินของไทยนะครับหน่วยงานที่สองก็คือเป็นกระทรวงที่รับผิดชอบเกี่ยวกับน้ำมันหรือเชื้อเพลิงแก๊สนะครับหน่วยงานที่สามก็คือเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งหนึ่งของไทยนะครับ หน่วยงานที่สี่ก็คือเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็คดีความนะครับที่ถูกแฮ็กไปแล้วก็หน่วยงานที่ห้าก็คือเป็นหน่วยงาน ทางด้านการทหารของไทยนะครับแล้วก็หน่วยงานที่หกก็คือ เป็นบริษัท ที่จัดจำหน่ายน้ำหอมชื่อดังของไทยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลย เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับที่อยู่แถวรังสิตนะครับซึ่ง ท่านที่อยากทราบรายชื่อที่ชัดเจนนะครับก็อาจจะติดต่อมาหลังไมค์ของทางรายการได้นะครับเรามีเจตนาที่จะนำเสนอให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเข้าไปสู่ภาคประชาชนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็หวังว่า Security Forecast วันนี้ก็คงจะทำให้ หลายๆคนได้ตระหนักถึงภัยที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ Security Forecast วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องซีมากนะครับที่นำข่าวมาเล่าสู่กันฟัง ก็ น้องๆที่หรือผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้เนี่ยมีเทปพิเศษนะครับของการสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่ หลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราคือ Anonymous Hacker Thailand นะครับ เขาอ้างว่าเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนะครับวันนี้เราจะมาคุยกับเขาดูว่า กลุ่มนี้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าและเขาเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้อยู่จริงหรือเปล่านะครับก็สวัสดีครับ อยากทราบว่าคุณเป็นสมาชิกของกลุ่ม Anonymous Hacker Thailand เนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
ก็สำหรับชื่อ Anonymous นี้ ไม่ได้มีกลุ่มนี้อยู่จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ใด เราไม่มี ตัวตนอยู่
แล้วไม่ทราบว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นอยู่ ในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเองเนี่ยเป็นปฏิบัติการของกลุ่มใดครับใครเป็นผู้รับผิดชอบในกลุ่มดังกล่าว
หลายๆ กลุ่ม ได้แอบอ้างชื่อ Anonymous เพื่อไปใช้งาน และปฏิบัติการของกลุ่มตัวเอง แต่เราขอยืนยันว่า Anonymous ไม่ได้มีตัวตนหรือปฏิบัติการใดๆอยู่
อืม โอเค เอ่อทีมงานครับไม่ได้ยินเสียงเลยครับฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีชาวไทย นี่คือ Anonymous Hacker Thailand เรามาปรากฏตัวที่นี่ ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ท่านทราบว่า เรานั้นมีตัวตนอยู่จริง และมีความพยายาม ที่จะจัดกิจกรรม ภายในประเทศไทย กลุ่มของเรานั้นจัดตั้งเพื่อ พยายามให้ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพ มีอิสระ ในการที่จะเข้าถึงข้อมูล ข้อมูลนั้นเป็นของมวลชน ดังนั้น ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้ การกระทำของเราในการประท้วง เราจะใช้ในการแฮ็กเพื่อเป็นการแสดงพลังของเรา ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ช่วยองค์กรหลาย ๆ องค์กรเช่นกัน ในการที่ถูกจับโดยเหตุผลที่ค่อนข้างไม่เป็นธรรม อย่างเช่นในกรณี Pirate Bay แอดมินของ Pirate Bay นั้นถูกฟ้องว่ากระทำการความผิดในการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่จริง ๆ แล้วเว็บไซต์ Pirate Bay นั้นไม่ได้ถูกปล่อย torrent แค่เฉพาะไฟล์ที่มีลิขสิทธิ์ ไฟล์อย่างอื่นที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็มีเช่นกัน ดังนั้นเราเห็นว่ามันไม่ควรที่จะฟ้องในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ เราจึงได้ทำการโจมตีกลับไปยังผู้ฟ้อง ในกรณีถัดมา เช่นกัน Mega Upload แอดมินของ Mega Upload ถูกฟ้องว่าละเมิดลิขสิทธิ์ ทั้งที่เป็นแค่ผู้พักข้อมูลให้ และเป็นการจ่ายจำแนกต่อไป ซึ่งอย่างที่เคยพูดไปแล้ว ไฟล์ทั้งหลายแหล่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไฟล์ที่มีลิขสิทธิ์เสมอไป อาจจะเป็นไฟล์ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็ได้ ดังนั้นการฟ้องแอดมินของ Mega Upload ก็หมายถึงการปิดกั้นการกระจายข้อมูลนั่นเอง ดังนั้นเราทำการโจมตีกลับ ด้วยการไม่สามารถให้บริการได้ของเว็บไซต์ผู้ที่ฟ้อง รวมถึงในกรณีของ GeoHot ผู้ซึ่งถูกฟ้อง เพราะว่าไปแฮ็ก PlayStation ทรี สิ่งที่เขาทำนั้น เขาทำแค่หาช่องโหว่ของระบบ และทำการบอกชุดคำสั่ง และก็วิธีการเขียนโปรแกรมบน PlayStation ทรี เท่านั้น เขาไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย ไม่ได้ทำ Emulator ไม่ได้ทำให้ พี เอส สาม เล่นเล่นเกมก๊อปได้ สิ่งที่เขาทำก็แค่ให้คนทุกๆคนสามารถเขียนโปรแกรมบน PlayStation สาม ได้ เท่านั้นเอง ดังนั้นเราเห็นว่าการกระทำนี้ไม่สมควร เนื่องด้วยยักษ์ใหญ่ฟ้องบุคคลคนเดียว เป็นการเอาเปรียบอย่างเช่นชัดเจน เราจึงได้ทำการโจมตีกลับไปที่เว็บไซต์ต่างๆ รวมถึง service ต่างๆ อีกด้วย และสุดท้ายก็ทำให้บริษัทดังกล่าว ถอนฟ้อง GeoHot ออกไป นั่นหมายถึงพลังของเรามีค่า และมีอำนาจมากพอที่จะทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ถอนตัวจากการฟ้องบุคคลเล็กๆคนหนึ่งได้ ปัจจุบันทั้งภาครัฐหรือเอกชนในประเทศไทยเองก็ตามล้วนถูกโจมตีทางด้าน Cyber Security อยู่บ่อยๆ อีกทั้งประชาชนยังไม่ค่อยมีความตระหนักถึงภัยใกล้ตัวเหล่านี้ ยังมีพฤติกรรมเสี่ยงมากมาย ที่จะทำให้ถูกโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Wi-Fi Encryption แบบ ดับเบิลยู อี พี การใช้ซอฟต์แวร์เถื่อน โดยไม่สนว่าจะมีไวรัสหรือ Malware ฝังมาด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ใช้งานถูกแฮ็กถูกขโมยเงินจาก e-banking หรือผ่านทาง Facebook หรืออีเมลต่างๆ อีกทั้งยังมีการทำฉ้อฉล ฉ้อโกง โดยใช้ปลอมตัวเองว่าเป็น call center ต่างๆ นานา หรือ social engineering ในแบบต่างๆ ทำให้ประเทศไทยสูญเสียมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจไปหลายร้อยล้านบาท เราเล็งเห็นและเห็นสมควรว่าควรจะจัดกิจกรรม เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนคนไทยตระหนักถึงภัยต่างๆเหล่านี้มากขึ้น เป้าหมายกิจกรรมที่เราจะทำก็คือเพื่อ หนึ่ง รณรงค์ให้คนไทยและรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของภัยทางด้าน Cyber Security สอง รณรงค์ให้ชาวไทยและเยาวชนไทยไม่นำความรู้ทางด้าน ไอ ที Security ไปใช้ในทางที่ผิด สาม รวมกลุ่มผู้สนใจทางด้าน Cyber Security เพื่อทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่นแลกเปลี่ยนความรู้ หรือสัมมนาวิชาการต่างๆ สี่ เป็นเวทีแสดงพลังของเยาวชนไทย เพื่อให้เยาวชนเหล่านั้นใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกต้อง และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห้า กระตุ้นให้คนไทย สนใจและสนับสนุนช่วยกันพัฒนาบุคลากรทางด้าน Cyber Security ให้มากยิ่งขึ้นไป สิ่งที่เราทำทั้งหมดเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเรามีอยู่จริง และเราไม่กลัวที่จะแสดงอำนาจของเรา และเราพร้อมแล้วที่จะมาทำกิจกรรมภายในประเทศไทย เราพร้อมแล้วที่จะพบผู้ที่อุดมการณ์เหมือนเรา หากท่านอยากเจอกับเรา หรือมีอุดมการณ์เหมือนกับเรา แล้วอยากร่วมอุดมการณ์กับเรา ให้ติดตามตาม ยู อาร์ แอล ข้างล่างนี้ และพบกับกิจกรรมมากมายที่เตรียมให้ท่านได้พบ กิจกรรมดังกล่าวจะถูกจัดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เราจะพบกันแน่นอน Not forgive, not forget, expect us, we are anonymous. แล้วเจอกัน Thailand
เอ่อทีมงานครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเสียงมันไม่ได้ยินนะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยครับ
อ๋อครับครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้คงมีการถูกโจมตีเข้ามาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงต่อไปเลยแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็น้องหลินติดธุระนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมมาดำเนินรายการแทนนะครับก่อนอื่นเลยเมื่อสักครู่นี้ก็เรามาทราบกันอีกทีนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ถูกโจมตีจากกลุ่มแฮกเกอร์นะครับทีนี้ก็ถือว่าเราน่าจะมาป้องกันตัวกันลองดูนะครับว่าวันนี้ผมก็เลยมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งมาสาธิตให้ดูกันตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ดูผิวเผินก็เหมือนกับอุปกรณ์พ่วงคีย์บอร์ดธรรมดานะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยคือเป็นฮาร์ดแวร์ keylogger นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านผู้ชมนะครับไปใช้อินเทอร์เน็ตตามมหาวิทยาลัยหน่วยงานราชการหรือออฟฟิศหรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ต้องหมั่นสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีภัยเหล่านี้เนี่ยออกมากันเยอะมากอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะดักทุกๆอย่างที่เราคีย์บนคีย์บอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูล username password ต่างๆแล้วแฮกเกอร์เองเนี่ยเมื่อได้ข้อมูลเหล่านี้ไปเขาก็จะทำการดึงข้อมูลไร้สายออกไปนะครับไม่จำเป็นต้องเข้ามาแตะที่เครื่องของเราอีกเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นภัยที่จะมาบอกกล่าวกันนอกเหนือจากนี้นะครับวันนี้ช่วง How to ของเราก็จะมานำเสนออีกวิธีการหนึ่งที่จะ ซ่อนเร้นปิดบังตัวตนของเราเวลาเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ หลักๆ วันนี้ก็จะมีเทคนิคการใช้ proxy server นะครับ เพื่อสำหรับ หลีกเลี่ยงการ ตรวจจับว่าเรามาจากประเทศไหน หรือว่าเข้าชมเว็บที่ปิดบังคอนเทนต์สำหรับ ประเทศนั้นๆนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะมาดูเกี่ยวกับเทคนิควิธีการตรวจสอบว่าเวลาเรา search Google ไปเนี่ยทุกครั้ง คนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะครับว่า Google เนี่ยมีการ เก็บประวัติการ search ของทุกครั้งเราไว้ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะปิดกันยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะมาดูวิธีการ ปรับ Virtual Private Network นะครับเพื่อที่จะใช้งานการสื่อสารต่างๆ ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอย่างปลอดภัยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนแรกเนี่ย สำหรับวิธีการ set proxy นะครับให้เข้าไปที่ free proxy list net หรือตาม ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เราก็ search ที่ประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย รายการก็จะมีแสดงผลให้เห็นนะครับว่ามี response ของเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่ transfer rate เท่าไหร่ ให้พยายามเน้นสีเขียวนะครับ เราก็ copy ข้อมูลตัวนี้ออกมา แล้วก็ก่อนอื่นที่จะเริ่มเปลี่ยน proxy นะครับ เรา ทำการเช็คดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ พี address เราเป็น ไอ พี อะไร ที่ขึ้นบนจอนะครับ ก็เข้าไปที่ where is my ไอ พี ถัดมา เราก็จะทำการเริ่มเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาที่ ตำแหน่งนี้นะครับ ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ port สามหนึ่งสองแปด หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วเราเดี๋ยวมาตรวจสอบกันว่า ไอ พี address เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหมายเลขอะไรนะครับ โอเค พอเข้ามาที่ where is my ไอ พี ครั้งนะครับ ไอ พี ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือวิธีการ ใช้ proxy อย่างง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ ปิดบังตัวตน แล้วก็เข้าไปยังเว็บไซต์ที่ เราไม่ต้อง เปิดเผยตัวตนนะครับ ถัดมาเรามาดูเทคนิควิธีการนะครับ ปิดระบบ History ของ Google นะครับสำหรับคนที่เคยใช้ Google เนี่ย ให้พิมพ์คำว่า google dot com นะครับ slash search history นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ระบบ จะให้เราทำการล็อกอินสำหรับใครที่ล็อกอิน Gmail Account อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องล็อกอินซ้ำอีกที นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า มีประวัติการค้นหาต่างๆอยู่มากมายนะครับ ว่าวันนี้เวลาเท่าไหร่เราไป search อะไรนะครับ วันก่อนหน้านี้เราไป search อะไรดูคลิปอะไรบน YouTube มีการ search ความถี่กี่ครั้ง keyword อะไรต่างๆนะครับ มีการเก็บประวัตินี้ไว้หมดนะครับ ตั้งแต่เราใช้ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิด มีคน รู้ว่าเรามีพฤติกรรมการใช้งานยังไง สิ่งนี้จะเป็นภัยอันตรายมากขนาดไหนนะครับ วิธีการปิดก็ เข้ามาคลิกที่ปุ่มนะครับ ปุ่มดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะเป็นการหยุดการมอนิเตอร์ทุกอย่างไว้นะครับ ก็ทีนี้ ถัดมานะครับสำหรับใครที่ ไม่ต้องการมาปิดระบบนี้บ่อยๆ ก็อาจจะเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ startpage dot com นะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับ ค้นหาข้อมูลเช่นเดียวกันกับ Google แต่ว่าจะไม่มีการเก็บรหัส เก็บ keyword ข้อมูลที่เราเคยค้นหาไว้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเซต Virtual Private Network นะครับ ซึ่ง Virtual Private Network เนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกันกับ Proxy แต่มีความยืดหยุ่นกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ทำตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เลือก Option เป็น พี พี ที พี นะครับ แล้วก็ใส่ ชื่อของ วี พี เอ็น ตามนี้สำหรับ ผู้ชมที่ใช้ Windows ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการโชว์ให้ดูอีกทีใน เว็บของรายการนะครับ เราก็ใส่ Server Address เป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ Account เป็นฟรี หลังจากนั้น Password ที่เราใส่ เราจะเอามาจากไหนนะครับ ให้เข้าไปที่ superfreevpn dot com นะครับ พอเข้ามาปุ๊บ รหัสตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ ตามที่เห็นบนจอนี้ก็คือรหัสก็คือ หนึ่งสามศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป หลังจากนั้นกด apply นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะลอง connect เนี่ย จะมี option ที่ให้ปรับเพิ่มเติมได้นะครับ option ดังกล่าวนี้ก็คือ send all traffic over วี พี เอ็น connection นะครับ ก็คือหมายถึง นอกเหนือจากเบราว์เซอร์เราแล้วเรายังมีแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่น Messaging เราก็สามารถให้ ส่งผ่าน encryption ที่ วี พี เอ็น ตัวนี้ได้พร้อมกันนะครับ ทีนี้เราลองมาทดสอบ Connect ดูนะครับ ถ้าขึ้นสถานะแบบนี้แสดงว่าการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ครับ ทีนี้ก็จะมาถึงแพลตฟอร์ม Windows นะครับสำหรับใครที่อยากจะทราบวิธีการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันดูนะครับว่า ไอ พี ปัจจุบันของเราที่ใช้อยู่เนี่ยเป็น ไอ พี อะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ ให้ทำการคลิกที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ where is my ip dot com นะครับ อย่างที่เห็นนะครับเบราว์เซอร์เราก็จะเช็คว่า เรามาจาก ไอ พี หนึ่งสองสี่จุดหนึ่งสองหนึ่งจุดสองสามสี่จุดหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็น ไอ พี ปัจจุบันของเราที่ทำการเชื่อมต่ออยู่ ถัดมานะครับ ให้เรามาที่ไอคอนดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งก็คือ Open Network and Sharing Center นะครับ คลิกที่ Open Network and Sharing Center นะครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิกไปที่ Set up a new connection or network นะครับ ตรงไอคอน แรก ด้านล่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ให้เลือก option ที่ สาม นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็คลิกเอาทางเลือกแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ค่าลงไปนะครับ superfreevpn dot com นะครับ แล้วก็ ชื่อ destination ตัวนี้ก็ใส่ลงไปดังนี้ แล้วก็กด next นะครับ ซึ่ง username ใน ที่นี้เราก็จะใส่เป็น free password ก็เอามาจากทางเว็บไซต์ที่บอกไว้เหมือนวิธีการเดียวกันกับของ Mac นะครับ ระหว่างนี้ก็รอการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบ username password แล้วก็ ทำการ handshake protocol อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย ระบบจะมี การเปลี่ยน route network ของเรานะครับ ไปเชื่อมต่อกับ วี พี เอ็น server ซึ่งหมายความว่าหากเรา refresh where is my ไอ พี ดู ก็จะมีการเปลี่ยน ไอ พี address นะครับ ทีนี้ เราลอง refresh ดูนะครับ โอเค อย่างที่เห็นนะครับ ไอ พี address เปลี่ยนเป็น หกเก้า จุดหกศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งจุดสองเก้า นะครับ ก็เป็น ไอ พี ใหม่นะครับ สำหรับการเปลี่ยน วี พี เอ็น ตัวนี้ก็จะไม่มี proxy detect ใดๆนะครับ เป็นการเชื่อมต่ออย่างถูกต้องเลย
ก็สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิควิธีการ browse อินเทอร์เน็ตแบบไร้ตัวตนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับเจอกันอาทิตย์หน้า